ที่หายแฝงตาดูหผกับข้าวอยู่มั้งยิ่งแกยิ่งกนตีแยิ่งกนตีกูซอมเพลง่ไปหนวะอยู่นี่ที่เอาไม่เข้าแล้วเตังไหน่อี่มือคนแล้วมันแค่ตกหล่นโอ้ย แกขอข้ยังไม่ได้แทงเลยนี่ยังไม่ได้ด,ไไดีเออนี่เสือพุ่งไปเหนียวไรเงี้ยวะไม่แทงมันมันร้องนะเจ้าเดี๋ยวเฮ้ยเลือดมันสีอะไรวะเเป็นไงพ่อเลือดไอเด่นมันสีซสม,ม่อนท่อนวะ่ะเฮ้ยเขาพีเศษสีแดง แค่เป็นสีน้ำเงินนะดาวอยากเห็นเลือดพี่มากใช่ไหมโดนวางยาเลยใช่ไหมวันนี้พี่อยากเห็นเลือดดาวเหมือนกันเฮ้ยเอาไงเอาไปดูมึงไอดาวเฮ้ยก็มึงไม่อยากออกร่อเองดีกว่าทำไมไม่พอใจหัวเฮ้ยจับดาวด้วยเอาไว้เออยดีแบบนี้กูชอบแท่ชริงเขาไม่ดีเอาไว้ดาวด้วยมันหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็กหยาเฮ้ยอ้อคือทำน้องไอเด็ก เดี๋ยว้าใครเรียกแม่มาวะกูเองแหละไอ้ตินั่งูลายไปดูเบื่อจะทำอะไรเลถามว่ามึงจะทำอะไรลูกกูถูท่พาย ดูเหรอกูผัดกับข้าวอยู่มั้ง<อ>่งแกยิ่งกูตีกูซ้อมเพลงดาบก,กันลูกมึงอ่อนแอไม่มีฝีมือติดตัวมันด้ไม่อ่อนแอไงก็แค่นั้นซ้อมดาบแค่นั้นเองเดี๋ยวกูจะถามลูก,กวเว้ยเด็ดไม่ดไปูเลมาลูกทำไมเป็ไใรที่ไห่นนี่ฮะไปดูเลยมา ก็เลยให้เด่นออกปนแต่ว่าเด่นไม่ไปก็เลยให้จ้ดาวเอาสันดาบตีหน้าเด่นนะแม่ไอ้ดาวก็มันิพาดพี่อีเดือน เอาไม่เข้านะไอเวไม่จับเลยอะไรไหวเดาเฮ้ยตังกุไปไหนวะเนี่ยอยู่ี่อยู่ี่กระพมถือให้คุณแล้วมันแค่ตกหล่นเต็นเฮ้ยโอ้ยแกงขวกูยังไม่ได้แทงเลยเฮ้ย,มยไม่ได้ดีอเออมันไม่เหนียวไรเงวะไม่แทงแต่มันร้องวะ มึงนี่ยขยันมากเลยไอ,อเอดียเลยจะเยอะก่อนมึงบ้าบไปมากเกินไปแล้วที่แม่มึงดูนะไหเฮ้ยเยอะแต่มันไม่ได้เลยใช่ไมหมเด่นนะอ,อ่ะี๋ยวจัดการให้ใช่ไม่ใช่ลูกชายแก่นั้นเลยไม่ตบหน้าไปทำไมเนีเไป็นไงสมใจมึงดิฉันสมใจมึงดิฉัน กูจะสอนที่มันรู้จากคำว่าพี่คำว่าน้องให้มันรู้ผิดชอบช่วดีแล้วเป็นยังไงนี่ขนาดกูเป็นแม่มันยังคิดจะทำร้ายกูที่หลงคอมันคิดว่ากูมันคิดว่ากู กูคนเดียวทำไมไม่โทษตัวมึงเองบ้างเล่อยเดือนมึงรู้ไหมที่ยาวเป็นแบบนี้เพราะอะไรก็พบแม่อย่างมึงรักลูกลำเอียงยังไงเล้ากูเนะี่ยรักลูกลำเอียงไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกไอ้ดาวมันก็ลูก